สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ก็คุณชลดานะคะ อยู่สวนชลดาองุ่นองุ่นชลดาอยู่ที่
บ้านหินลาดจ้า
อ่าฮะค่ะ
อยู่บ้านหินลาดหมู่14ตำบลเชแลอำเภอกุมภาวาปีจ้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
เข้ามามันจะ
เดี๋ยวก็แนะนำตัวก่อน
ค่ะ
เป็นข้าราชการบำนาญเนาะ
อันนี้เป็นข้าราชการบำนาญนะคะเกี่ยวกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เกี่ยวกับ ตอนนี้เกษียณแล้วเนาะ
ตอนนี้เกษียณแล้วก็เลยมาทำองุ่น
บ้านอยู่อุดรเนาะแต่อุดรก็มาสวนนี่ประมาณกี่กิโล
ใช่จ้ะ ประมาณเกือบ70กิโลจ้ะ
ค่ะ เออ ทีนี้ก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับอันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราใช้ปุ๋ยอะไรคะ
อันนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ผสมกากมะพร้าว
เดี๋ยวชี้ไปสินะ ค่ะ
ผสมกับกากมะพร้าวแล้วก็มันจะมีใบก้ามปู พวกใบก้ามปูทำก่อนที่เราจะลงตรงเนี้ย
ผสมกันทำเองหรือซื้ออันนี้
เราจะใช้ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็ เราจะใช้ไอ้พวกขี้เถ้า คลุกเข้าไปด้วยเพราะว่าขี้เถ้านี่มันจะช่วยในเรื่อง
ค่ะ อืมอืม
กันพวกเชื้อราพวกอะไร
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ กันแมลงนี่เราจะใช้อะไรลดคะ
กันแมลงนี่เราจะใช้เป็นทำโดมกลางมุ้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแล้วอีกอย่างทำไมจะต้อง
อืม
มี หลังคาครอบเพราะว่าถ้าเราทำหลังคาเนี่ยเราจะกันพวก เชื้อราจากน้ำค้าง
อืม
ราสนิมพวกรา
อืม
ราสนิมรา เขาเรียกราอะไรอะจำไม่ได้
แต่ก็ป้องกันนั่นแหละเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ป้องกันพวกเชื้อราจากน้ำค้างจากน้ำฝน
อ่าฮะ เออมีน้ำหมักอะไรมาใช้ด้วยไหมหรือไม่
น้ำหมักนี่เราจะหมักปลา หมักปลาซึ่งเรา
ปลาอะไรปลาสด
ปลาสดๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เราหมักทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เรายังไม่ได้ทำองุ่นหมักไว้ 2-3 ปีแล้วแต่นี้
อืม อืม
พอดีเราทำองุ่นเราก็ได้เอามาใช้กับองุ่น
อืมก่อนหน้านี้ก็ปลูกฤดูอันมะละกอก็ปลูกมะละกอด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ทุกอย่างก็
เคยเคยได้กินอยู่อร่อยมากเลย
ลงทุกอย่าง จ้ะ จ้ะ
ลูกสมบูรณ์อร่อย
ทั้งมะละกอทั้ง
หวาน มะม่วง
มะม่วงน้อยนาแล้วก็
เยอะแยะ อ่า ค่ะ
อะไรนะมะไอฝรั่ง
อืมเยอะแยะเนาะ
จ้ะ
อยู่ในสวนเยอะแยะทีนี้ อะองุ่นนี้แบบว่าลูกมันพวงพวงใหญ่แล้วบางพวงใหญ่เราต้องทำยังไงบ้างจะให้ลูกมันใหญ่
จะให้เราอยากให้ลูกมันใหญ่เราต้องซอยลูกให้มีช่องไฟ
เราต้อง ต้องซอยไหม ค่ะ
ให้มีช่องไฟให้ลูกเขาขยายถ้าเราไม่ซอยเนี่ยลูกมันจะติดกันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้เกิดพวกเพลี้ยพวกอะไรเข้าไปทำรังอยู่ข้างในแล้วทำให้องุ่นเราเนี่ยมันจะเสียแต่เนี้ยเราซอยห่างเนี่ยมันก็จะไม่มีพวกแมลงพวกอะไรเข้าไป
โอ้ อืมแล้วลูกก็จะโตด้วยใช่ไหม
ลูกก็จะโต
เออลูกจะโตด้วยนะคะ
ลูกเขาก็มีโอกาสได้ขยายได้
เออโอ้ลูกจะใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราซอยไม่ทันเนี่ยอย่างเงี้ยบางพวงอย่างเงี้ยเราซอยไม่ทัน
ซอยไม่ทัน มันก็จะลูกเล็กเนาะ
มันก็จะลูกจะเล็กค่ะ
อ่าฮะค่ะอันนี้มีหกโดมค่ะ
ลูกจะเล็กแล้วลูกก็จะเบียดกัน
ค่ะอันนี้ปลอดสารนะคะไร้สารค่ะ
อันนี้ปลอดสารค่ะ ปลอดสาร ตัวเองมาก็หยิบเด็ดกินอยู่ตลอด
ค่ะ
ซอยออกก็กินเข้าไป <laughs> ซอยออกด้วยกินด้วย
อืมแล้วสุขภาพไม่
ค่ะ
สุขภาพดี
ค่ะ
ปลอดสารพิษค่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็แค่ปีแรกเนาะ
อันนี้เป็นปีแรกเป็นมีดแรกที่เราตัด
ไม่ อือฮะ อือฮึ
ค่ะ
ปีต่อไปก็จะมีแต่ก็ติดตามได้เนาะที่
จะติดตามได้
Facebook หรือว่าอะไร
เฟซบุ๊กหรือเบอร์โทรนะคะ คุณชลดา 0850071910 ค่ะ
Facebook ก็มี
Facebook ก็มีจ้ะ
ชลดาองุ่นชลดาเนี่ยแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มาเยี่ยมได้ เพราะว่านี่วันที่25นี้องุ่นยังไม่หมดนะคะเนี่ยมาเยี่ยมได้นะคะ
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณคุณชลดานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รักเพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาแวะเยี่ยมชมนะคะ
ค่ะบ๊ายบายนะคะรวยๆเฮงๆเนาะรวยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้า